การจราจรนะครับมาตรวจสอบกันหน่อยเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถใหญ่อยู่บ่อยครั้งนะครับรวมไปถึงอัปเดตการจราจรล่าสุดในเขตยานาวาที่มีเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะครับ
ใช่ครับอุบัติเหตุรถใหญ่คุณไก่คุณหมวยครับเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ทุกวันจริงๆนะครับวันนี้เรามีอุทาหรณ์มาฝากและแน่นอนครับสภาพการจราจรล่าสุดที่เหตุเพลิงไหม้ที่นราธิวาสราชนครินทร์ครับ สวัสดีครับกิติพันธ์นุไตยกุลนะครับจอจราจรของท่านมาแล้วครับในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับอุบัติเหตุรถใหญ่นะครับจอจราจรจับตามาทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมามีเกิดเหตุทุกวันนะครับและล่าสุดครับนี่เป็นช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะครับรถตู้โดยสารครับชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้ออย่างจังนะครับจนทำให้มีเหตุเพลิงไหม้รถตู้นั้นทั้งคันด้วยวันนี้เรามีอุทาหรณ์นะครับในพฤติกรรมของการขับรถใหญ่ซึ่งคนขับรถใหญ่ทุกท่านน่าจะดูไว้นะครับรวมทั้งรถเล็กอย่างเราเราอาจจะต้องปรับปรุงอะไรบางอย่างในเรื่องของนิสัยการขับรถด้วยครับชมครับ ดูคลิปแรกนะครับเวลารถมันมาเปล่าๆนะครับรถเบาครับอยากจะกลับบ้านไวๆ ซิ่งนะครับคันนี้ครับดูครับวิ่งขวาแล้วก็ปาดไปซ้ายแล้วดูช่องสักนิดครับว่าซ้ายว่างไหมนะครับออกซ้ายอีกทีครับแล้วก็ปาดเข้ามาครับความเร็วนี่ยังต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรถเปล่าคันนี้ครับไม่ควรนะครับอันตรายคันนี้หน้าสวนนงนุชครับเกิดเหตุเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับรถนักเรียนออกมาครับจากสวนนงนุช รถบรรทุกคอนกรีตครับมาเบรกแตกนะครับนี่เช็คเบรกด้วยครับคันนี้ไม่มีปี่มีขลุ่ยครับทางด้านซ้ายมือดูนะครับจอดอยู่นะครับแต่คิดว่าพวงมาลัยคงค้างครับค้างขวาครับ แล้วออกมาเบียดทันทีครับนี่ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะครับ ภาคใต้เองก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ดูนะครับทางด้านซ้ายมือครับ เบรกนะครับเบรกไม่ทันครับหัวรถมันหันมาครับ ชนเหมือนกันครับนี่น่าจะได้รับบาดเจ็บกันพอสมควรนะครับตรงนี้ครับ นี่เป็นคลิปที่มีคนพูดถึงเยอะนะครับเกิดมาหนึ่งปีแล้วเอามาให้ดูอีกทีครับเป็นการเล่นกันครับเขาบอกเป็นการเล่นกัน ระหว่างรถพ่วงสามคันดูครับบนบางนาตราดนะครับใต้บุรพาวิถีครับเล่นกันไปเล่นกันมาคนอื่นไม่เล่นด้วยนะครับแบบนี้ครับ ปิดท้ายที่เราแข่งรถกันเองครับครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับรถใหญ่ดูนะครับ คันหน้าแข่งกับคันหลังที่ติดกล้องครับซอกแซกไปซอกแซกกันมานะครับนี่เป็นบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับทางด่วนของวงแหวนใต้ดูครับ แล้วแข่งกันแล้วมันไม่พ้นนะครับดูครับ ดีนะครับว่าไม่เป็นอะไรนะครับนี่เป็นลักษณะนิสัยนะครับทั้งผู้ขับขี่รถใหญ่นะครับและเรานะครับต้องพึงระวังไว้ครับเรามาดูกล้องสดนะครับของทางกรุงเทพมหานครนะครับผมดึงมาให้ก่อนเลยนะครับบริเวณของถนนจันทร์นะครับบริเวณปากซอยจันทร์สิบเอ็ดนะครับณขณะนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีรถดับเพลิงนะครับก่อนหน้านี้มีอีกคันนะครับแล้วก็รถกู้ชีพกู้ภัยรวมถึงรถของนักข่าวจากสำนักข่าวต่างๆนะครับมากันค่อนข้างจะเยอะนะครับขณะนี้ถนนจันทร์นะครับปากซอยสิบเอ็ดนั้นหนาแน่นมากนะครับท่านผู้ชมพยายามจะเลี่ยงออกนะครับจันทร์นะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเรามาดูบริเวณของถนนหน้า ถนนใหญ่กันบ้างนะครับนี่คือบริเวณของนาราธิวาสราชนครินทร์นะครับท่านล่องมาจากรัชดาหรือว่าพระรามที่สามนะครับขณะนี้รถติดมากนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทางฝั่งตรงกันข้ามท่านผู้ชมจะเห็นว่ารถก็ชะลอตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเหตุแบบนี้เมื่อเกิดแล้วอย่าหันไปมองกันเยอะนะครับเพราะว่านั่นจะทำให้การจราจรนั้นติดขัดขณะนี้ถ้าท่านมาจากพระรามสามนั่นคือหัวแถวแล้วครับถ้าท่านจะมาถึงนาราธิวาสราชนครินทร์ตรงนี้ซึ่งระยะทางก็เป็นกิโลเหมือนกันนะครับตรงนี้ครับ นี่คือล่าสุดนะครับของสถานการณ์เพลิงไหม้ที่นาราธิวาสราชนครินทร์นะครับกลับไปที่คุณไก่คุณหมวยนะครับ